สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของแพลตฟอร์ม IG นะครับ เราจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะ อันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาที่หน้า Google เนาะเราพิมพ์คำว่า kmm-tk นะครับ แล้วเราก็เข้าที่เว็บแรกเลยนะ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับให้เราเลื่อนไปที่ขวามือบนนะครับจะมีคำว่าสมัครสมาชิกเนาะให้เราเข้าไปเลยนะ ตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราใส่ข้อมูลนะครับ เพื่อเป็นการสมัครสมาชิกเนาะตรงนี้จะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะ ทีนี้ครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานนะครับจะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมนะครับเราก็เอารหัสที่เราสมัครสมาชิกเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานนะครับจะเด้งเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์เนาะด้านซ้ายมือจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานตรงนี้นะครับให้เรามาที่เมนูแรกเลยนะครับก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เนาะ แล้วก็เลื่อนมาดูด้านบนนะครับจะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้งานเนาะจะมีแพลตฟอร์ม Facebook Instagram TikTok YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับเราเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มเลยเนาะก็คือแพลตฟอร์ม IG ตรงนี้นะครับหรือว่า Instagram เนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเลือกแพลตฟอร์มจากด้านบนนะครับแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะมีคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้เนาะ <coughs> ตรงนี้ครับเขาได้รับเรื่องหัวข้อที่เราต้องการจะปั๊มนะครับแล้วการที่ปั๊มหัวข้ออะไรเนาะทีนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับทำตามผมได้เลยเนาะก็คือให้เรามาที่บริการแนะนำรวดเร็วตัวนี้นะครับ เหตุผลที่ผมเลือกตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับเขาก็จะรวบรวมบริการที่ดีที่สุดนะครับไว้ในตัวนี้อยู่แล้วเนาะแล้วก็จะเป็นตัวบริการที่รวดเร็วด้วยเนาะ โอเคครับให้เราเข้าไปเลยนะ มาช่องต่อไปคือช่องบริการนะครับ ตรงช่องบริการนะครับเขาจะมีหัวข้อให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยเนาะจะมีผู้ติดเห็นไหมเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มไลค์เพิ่มวิววิดีโอเพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์นะครับทีนี้นะครับให้เราหาหัวข้อเพิ่มไลค์เนาะ ทีนี้นะครับเพิ่มไลค์นะครับมันจะมีทั้งหมด4หัวข้อนะเห็นไหม1 2 3 4นะครับมี4อันนะคือ4บริการเนาะ <coughs> แต่ละนะครับจะมีรายละเอียดแตกต่างกันไปเนาะเช่นอันแรกนะครับเพิ่มไลค์อินสตาแกรมผสมโปรไฟล์0-3%นะครับอันนี้ก็จะมียอดลดลงเนาะเห็นไหมยอดลดลง0-3%นะครับแล้วก็อันนี้จะมี 250K ต่อวันนะครับที่จะมีความเร็วที่ยอดจะขึ้นนะครับอันนี้ก็ไม่รับประกันด้วยเนาะส่วนด้านหลังจะเป็นราคาเนาะส่วนอันที่2ก็คือยอดจะไม่ลดลงนะครับเห็นไหมแล้วก็จะเป็น 150K ต่อวันนะครับนี่คือเขาจะรับประกันว่ายอดไม่ลดลงเนาะแล้วก็มีรับประกันด้วยนะครับรับประกัน60วันเนาะ ส่วนอันที่3ก็คือยอด ความเร็วยอดก็คือ 75K ต่อวันนะครับเห็นไหมรับประกัน60วันเหมือนกันยอดไม่ลดลงเหมือนกันนะครับเห็นไหม ส่วนอันสุดท้ายก็คือจะเป็นเห็นไหมราคาถูกที่สุดในไทยนะครับทำงานทันทีหมายถึงว่าทำงานทันทีก็คือหลังจากที่เรากดสั่งซื้อเนี่ยมันก็จะเริ่มปั๊มทันทีเลยนะครับเขาก็เขียนข้างหลังด้วยครับว่าอาจลดลงนะก็คือยอดอาจจะลดลงนะครับทีนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับลองอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมดูนะครับว่าคุณผู้ชมนะครับถูกใจบริการตัวไหนนะครับ แล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกบริการตัวนั้นได้เลยเนาะหรือว่าคุณผู้ชมนะครับจะเลือกตามผมก็ได้เนาะผมจะเลือกเป็น อันที่2แล้วกันนะครับคือตัวนี้เนาะ ทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากให้เราไปต่อได้เลยเนาะมาตรงช่องลิงก์ครับสำหรับที่ถึงช่องลิงก์แล้วนะครับให้เรากลับมาที่หน้าโพสของเราครับก็ copy link โพสของเราที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยนะ ทีนี้นะครับมาช่องต่อไปคือช่องปริมาณครับช่องปริมาณก็คือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับต้องการที่ปั๊มยอดเท่าไหร่เนาะ มันจะมีขั้นต่ำบอกนะครับว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่เนาะอันนี้ขั้นต่ำปั๊มได้10นะครับแล้วก็สูงสุด200,000นะครับ เราก็ใส่ไปเลยเนาะว่าต้องการที่จะปั๊มยอดเท่าไหร่เนาะผมก็ต้องการที่จะปั๊มสัก100แล้วกันนะครับตรงเวลาเฉลี่ยนะครับบริการตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่แล้วเนาะเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้แล้วเนาะหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับให้เรากดสั่งซื้อได้เลยเนาะ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อนะครับเราจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าได้รับคำระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วเนาะตรงนี้ก็จะมีข้อมูลรายละเอียดบอกนะครับ ทีนี้ครับสำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้ครับก็ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับรอสักครู่จนกว่ายอดจะขึ้นเนาะแต่ว่าระหว่างรอนะครับเราไปเมนูต่อไปเลยเนาะก็คือเป็นเมนูประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับก็คือเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อแล้วว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นหัวข้อบริการที่เราซื้อเมื่อกี้เนาะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับเราใส่ลิงก์ถูกหรือเปล่าครับเราสามารถที่จะกดไปที่ลิงก์ได้เลยเนาะมันก็จะเด้งเข้าไปที่ที่เราใส่ลิงก์นะครับ แล้วด้านขวามือนะครับจะมีสถานะบอกนะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์กำลังดำเนินการทางไหนเนาะอันนี้ก็คืออยู่ในช่วงดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับรอสักครู่เนาะแต่ว่าระหว่างรอนะครับอยากให้เราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะให้เราไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ เมนูเติมเงินนะครับจะมี6ช่องทางให้เราเลือกใช้งานเนาะจะมีช่องทางแรกสแกน QR Code ช่องทางที่2โอนเงินสลิป ช่องทางที่3 TrueMoney Wallet ช่องทางที่4 อั่งเปา Wallet ช่องทางที่5คริปโตช่องทางที่6 Perfect Money นะครับส่วนด้านขวามือจะมีประวัติการเติมเงินเนาะ ส่วนด้านล่างสุดก็จะมีให้เราใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินนะครับ <coughs> ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปต่อโอ้ย <coughs> ขออภัยนะครับทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปต่อนะครับเรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเราก่อนแล้วว่าตอนนี้นะครับยอดไลค์ของเราขึ้นหรือยังเนาะตอนนี้มียอดไลค์อยู่3ไลค์นะครับให้เรา refresh หน้าจอ1ครั้งเนาะ ตอนนี้นะครับยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมขึ้นมา103ไลค์นะครับอันนี้คือขึ้นครบตามยอดที่เราใส่เมื่อกี้เนาะก็คือยอดของเราที่ผมใส่ไปก็คือ100นะครับเห็นไหมก็คือปั๊มมา ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคครับทีนี้นะครับสำหรับใครที่ปั๊มยอดไลค์ขึ้นแล้วนะครับเรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะ ก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมก็จะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงลิงก์ตรงนี้เนาะถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์ให้กับคนอื่นหรือว่าแนะนำให้กับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำเนี่ย 5% เนาะแต่อันนี้ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะอันนี้จะเป็นการสร้างรายได้ให้คุณผู้ชมด้วยนะครับส่วนด้านขวามือนะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะ เดี๋ยวนี้ให้เรากลับมาที่เมนูแรกนะครับก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เนาะแล้วเลื่อนไปทางขวานะครับจะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้เนาะ โอเคครับทีนี้นะครับเมนูนี้ครับก็คือเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้โดยตรงเลยเนาะ ทีนี้ให้เรามาที่เมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ เมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็คือจะดีต่อคุณผู้ชมสำหรับคนที่ใช้มือถือทั้งระบบ Android และ iOS นะครับก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลด ตรงปุ่มสีฟ้าตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมมันก็จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือให้เรานะครับถ้ามีแอปพลิเคชันก็จะดีต่อคุณผู้ชมเนาะก็จะสะดวกสบายนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมีข้อมูลมาบอกกับผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับขอทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะแล้ววันนี้นะครับถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดหรือว่าเสียงหายตอนช่วงคลิปนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะโอเคครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ